ผักรักษาโรคอาหารเพื่อสุขภาพโอ้โฮ
สวัสดีจ้าแห้ว
อาสวัสดีครับพี่พึ่งครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
เนี่ยครับกำลังดูผักแล้วก็ดูวิธีการปลูกผักสวนครัวครับ
อ๋อเหรอโอ้
ครับ
ปลูกผักสวนครัวพี่พึ่งก็กำลังสนใจอยู่เหมือนกัน
อืมครับ
ว่าแต่ตอนนี้พี่ว่าเราทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีไหม
อาดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
กลับมาพบกับเราสองคนได้นะครับเช่นเคยครับในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อครับ
ค่ะว่าแต่เมื่อตะกี้เนี้ยนะ แห้วพูดบอกว่าแห้วเนี่ยกำลังแบบสนใจในเรื่องของการปลูกผักทำไมถึงได้ สนใจในเรื่องนี้ขึ้นมาได้
ที่อยากจะปลูกผักกินเองเนี่ยจริงๆไม่ใช่เทรนด์เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมีอาหารปลอดภัยไว้ให้กับตัวเราคนในครอบครัวกินืนะครับถ้าหากว่าเราปลูกได้มากพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านหรือว่าคนอื่นๆได้ครับ
อืม อ ม อ๋อ พี่เองเนี่ยก็สนใจในเรื่องของผักปลอดสารตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
พูดไปพูดมาเนี่ยทำให้นึกถึงผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งผู้ใหญ่ท่านนี้เนี่ยนะเป็นนักพัฒนาคือพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะปลูกผักปลอดสารกัน แล้วก็พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยก็มาทำตลาดให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้แลกเปลี่ยนเพื่อนบ้านนะคะได้มาซื้อขายกันตรงเนี้ย
อืม อืม มีการซื้อขายมีการแลกเปลี่ยนขายแลกเปลี่ยนนี่คืออะไรอะครับ
การขายแลกเปลี่ยนก็คือว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะ แนะนำให้ชาวบ้านเนี่ยนะแต่ละหลังเนี่ยเขาปลูกผักที่แบบมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะ
อืมครับๆ
ก็คืออย่างว่า แห้วอ่ะ ปลูกผักคะน้า
ครับ
พี่พึ่งปลูกผักกาดขาวก็ได้อ่ะ
อืม
แล้วพอถึงเวลาเนี้ยเรามาที่ตลาดก็คือเอามาขายแลกเปลี่ยนแต่ขายในราคาที่ถูก
อ๋อ อืมแล้วก็ไม่มีสารเคมีด้วยไม่มีสารพิษด้วย
ใช่ปลอดสารใช่
โอ้โฮ
ใช่
ฟังแบบนี้แล้วอยากจะรู้จักผู้ใหญ่ท่านนี้แล้วล่ะครับ
อ๋อดีเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้จักกับผู้ใหญ่เนี่ยนะพี่อ่ะมีภาพตอนช่วงที่พี่น้ำผึ้งเนี่ยนะได้ไป ที่นั่นมาให้แฮวได้ชมกันก่อนดีไหม
อืม ดีครับดีเลยครับ
ค่ะ บ้านสันต้นแหนหมู่ 3 อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะเดิมทีชาวบ้านทำการเกษตรแบบใช้สารเคมีหรือบางบ้านนะก็มุ่งทำงานหาเงินแล้วก็นำมาซื้อของกินจนเกิดผลเสียต่อสุขภาพจ้ะ นอกจากนี้ชาวบ้านยังมีปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะหนี้นอกระบบที่เกิดจากการลงทุนด้านการศึกษาให้ลูกหลานจนหลายคนนะต้องขายที่ทำกินเพื่อมาใช้หนี้ แล้วผู้ใหญ่สุภชัยชัยเทพจึงเริ่มแก้ปัญหาหนี้สินของชาวบ้านด้วยการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการออมเงินแล้วก็ยังช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้สินให้กับชาวบ้านจากนั้นจึงเริ่มส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษและจัดตั้งตลาดประชารัฐเพื่อให้มีที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนผลผลิตกันจากแห้ว ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้เนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขายที่ดินกันไปเกือบหมดนะแล้วก็ ทำให้แบบว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยมามองดูว่า พื้นที่ของชาวบ้านเนี่ยมันมีเล็กๆเนี่ยก็เลยพยายามจะให้ชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกผักเนี่ยภายในรั้วบ้าน
อื
แล้วก็ได้มีการจัดหาพื้นที่เนี่ยให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันปลูกผักสวนครัวพอได้ผลผลิตเนี่ยมาก็มาแบ่งกันในชุมชน
ม โอ้โฮเยี่ยมมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราก็มีแหล่งอาหารปลอดภัยในชุมชนนะครับโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ
ใช่ อืม
สวนผักปลอดสารเนี่ยที่ผู้ใหญ่ได้ส่งเสริมเนี่ยก็น่าจะช่วยชาวบ้านได้เยอะเลยล่ะครับ
พูดไปแล้วเนี่ยพี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะเออว่าแต่ว่าเนี่ยพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าตอนเนี้ย ทางผู้ใหญ่เนี่ยได้มีการดูแลชาวบ้านแล้วก็ชุมชนอย่างไร
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราวิดีโอคอลไปคุยกับผู้ใหญ่กันดีไหมครับ
ดีจ้ะเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปวิดีโอคอลหาทางผู้ใหญ่กันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
พักครู่เดียวครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี สวัสดีค
ครับ
สวัสดีคร่
ะผู้ใหญั
บ
่สุวชัยคะน้ำพึ่งขอแนะนำน้องอีกคนนึงนะคะน้องแห้วค่ะเป็นพิธีกรในรายการด้วยนะคะวันนี้ก็จะมาพูดคุยด้วยกันค่ะ
ครับผมอยากจะสอบถามผู้ใหญ่ว่าสถานการณ์โควิดของในชุมชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ทุเลาเบาบางลงบ้างนะครับ นับตั้งแต่นะครับในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับเด็กเทศบาลตำบลแม่คือนะครับศูนย์เด็กเล็กนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเดือนเมษายนมานะครับก็ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ สำคัญนะครับในระดับประเทศนะครับเป็นการติดต่อนะครับใน ช่วงของเด็ก
แล้ว ผู้ป่วยตรงนั้นเนี่ยก็คือ เป็นเด็กเล็กอย่างเดียวเลยแล้วก็มีครูด้วยป่ะคะ
ก็คลัสเตอร์นี้นะครับก็เป็น คนแรกนี่ก็เป็นครูนะครับแล้วก็คนที่สองที่สามก็เป็น ครูพี่เลี้ยงแล้วก็ครูอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็เด็กอีก6คนนะครับรวมแล้วเป็น18คนนะ
นอกจาก ที่เราทราบว่ามีผู้ติดเชื้อตรงนี้นะคะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เลยเนี่ยนะคะยังมีผู้ที่ต้องเฝ้าสังเกตอาการอีกเยอะไหมคะ
ก็มีครับคือว่าเด็กเนี่ย ผู้ปกครองเนี่ยซึ่งเป็นพ่อกับแม่หรือว่าญาติพี่น้องนะครับก็ติดจากเด็กนะครับเด็กจาก ศูนย์เด็กเล็กเทศบาลเนี่ยจาก16คนเนี่ยกับครูนะครับรวมแล้วนะครับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น21แล้วก็ ขยายผลเป็น44คนนะครับสำหรับส่วนที่เป็น บางส่วนนี้ก็ส่งที่โรงพยาบาลสนามนะครับที่ศูนย์แสดงสินค้านานาชาตินะครับจังหวัดเชียงใหม่
อย่างเรื่องการดูแลผู้ที่ต้องกักตัวก่อนเนี่ยอาหารเนี่ยวันหนึ่ง3มื้อเลยอย่างนี้พวกนี้ เรื่องต่างๆเหล่านี้ผู้ใหญ่ดูแลจัดการยังไงบ้างครับ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากหน่วยงานนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดนาคาสถิตนะครับหมู่ที่6ซึ่งทางเจ้าอาวาสนะครับเพิ่น เขาก็ทำกับข้าวนะครับมาให้นะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องใช้ประมาณกี่กล่องอีกส่วนหนึ่งครับวัดไทยพฤกษาวาสนะครับวัดสันต้นแหนหมู่ที่3นะครับทางเจ้าอาวาสแล้วก็พระภิกษุสามเณรนะครับก็ร่วมในการทำนะครับกับข้าว
เอ๊ะจำได้ว่าตอนนั้นนะเรามีการทำแปลงผักร่วมกับทางผู้ใหญ่ด้วยเนาะค่ะตอนนี้แปลงผักยังอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นปลูกเป็นบางอย่างนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาห้ามชุมนุมกันเกิน20คนนะครับก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในครอบครัว แต่ละครอบครัวนะครับในการทำกิจกรรมในการปลูกผักเองนะครับเพื่อลดรายจ่ายในครอบครัว
ผักที่ปลูกตรงนี้เนี่ยนะคะเราเอามาปรุงสุกให้กับผู้ที่กักตัวหรือเปล่าคะ
ก็ส่วนใหญ่ที่เป็นผักตอนนี้นะครับก็เป็นบางส่วนที่อยู่ในครัวชุมชนนะครับก็เป็นกล้วยน้ำว้าเป็นผักชะอมมั่งมะเขืออะไรบ้างเนี่ยฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ในการประชาสัมพันธ์เนี่ยคืออยากจะให้ในครอบครัวเนี่ยเขามีกิจกรรมในการทำอาหาร กินกันเองนะครับในครอบครัว
ครับ
ช่วงในระยะในการกักตัวหรือว่าอยู่ที่บ้านก็ประชาสัมพันธ์ก็จะมี คนในชุมชนนะครับที่มีการปลูกผักนะครับเขาก็จะเอาผักมารวมกันนะครับเอามาร่วมในการบริจาค แล้วก็เราก็จะจัดสรรใส่ถุงแล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่มี ผู้ป่วยผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ต้องทำการกักตัวอยู่ที่ในครอบครัว
แล้วเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ยนะคะที่เอามาปลูกตรงนี้เนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเอามา ได้ยังไงคะเอามาจากไหน
ก็จะได้มาจากนะครับในเกี่ยวกับใช้เงินนะครับสาธารณประโยชน์นะครับของชุมชนเองนะครับในการจัดสรรนะครับในการจัดซื้อ เมล็ดพันธุ์พืช ครับให้แจกจ่ายให้กับประชาชนครับก็ถือว่าเป็นสวัสดิการนะครับอีกส่วนหนึ่งครับในชุมชนนะครับโดยเงินสวัสดิการหรือว่าเงินสาธารณประโยชน์ของในชุมชนเอง
อย่างผู้ใหญ่เนี่ยต้องดูสำหรับคนที่ติดเชื้อด้วยแล้วก็คนที่ต้องกักตัวด้วยแล้วอย่างชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยครับเขามีชีวิตยังไงบ้างอะครับ
ก็ตอนนี้นะครับ ความเป็นอยู่ในชุมชนครับเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับก็ ต้องอยู่ให้ได้นะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยคือร้านหรือว่าบริษัทหรือว่าบางบริษัทเนี่ยเขาก็เลิกจ้างบ้างอะไรบ้างเนี่ยต้องกลับมาอยู่ในชุมชนนะครับซึ่งเคยมีรายได้แล้วต้องขาดรายได้ครับต้องมีอะไรเสริมขึ้นมาอย่างน้อยนะครับในการปลูกผักนี่ก็ถือว่าเป็นการลดรายจ่ายนะครับแล้วก็มี เอาไว้บริโภคเองในครอบครัว
โอ้ฟังแบบนี้เรารู้สึกดีจังเลยนะครับนอกจากว่าจะช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนแล้วนะครับทุกคนก็มีกิจกรรมทำด้วย
อืม ใช่จ้ะ ใช่ใช่
แล้วนอกจากเรื่องการปลูกผักอะครับผู้ใหญ่ยังมีการส่งเสริมหรือว่าการดูแลอย่างอื่น ด้านอื่นๆด้วยไหมครับ
ก็ เกี่ยวกับช่วงสถานการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งหรือว่าสถานการณ์โควิดนะครับก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับให้กับชาวบ้านนะครับเกี่ยวกับเน้นด้านการออมเป็นหลักเพราะว่าถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้ อย่างน้อยนะครับเราก็มีเงินทุนหรือว่าปัจจัยที่สามารถ ทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ
ผู้ใหญ่ครับนอกจากเรื่องการออมแล้วเนี่ยนะครับยังเห็นว่ามีกิจกรรมของเรื่องกลุ่มสตรีด้วยอันนี้เป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับ
ครับในช่วงนี้ก็มีการประชุมนะครับในวันที่ 29 นี้ก็จะมีการอบรมนะครับ30 คนเนี่ยแต่ว่า ด้วย ปัจจัยนะครับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาห้ามชุมนุมกันเกิน 20 คนนะครับก็เลยแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับก็ช่วงแรกก็ 9 โมงถึง 10 โมงก็จะมีการอบรม 15 คนนะครับแล้วก็ช่วง 10 โมงถึง 11 โมงก็มีการอบรมอีก 15 คนก็เพื่อที่จะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้กับ กลุ่มสตรีนะครับ
นอกเหนือจากที่กิจกรรมในเรื่องของสตรีที่พูดกันไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ มาตรการนะคะเกี่ยวกับในเรื่องโควิดในภายในชุมชนเนี่ยนะคะ ได้มีการจัดการยังไงบ้างคะ
อย่างแรกนะครับเกี่ยวกับร้านค้าในชุมชนนะครับในการจำหน่ายสุรานะครับซึ่ง ของจังหวัดเชียงใหม่นี่ขายเหล้าโค้งเนี่ย ก็มีหลายคลัสเตอร์นะครับที่ติดมาจากแก้วหรือว่าการนั่งนะครับนั่งดื่มรวมกันนะครับทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ ให้กับ คนในชุมชนนะครับต้องมีเจลมินิเจลครับแล้วก็สวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลาครับเนื่องจากว่าถ้าคนในชุมชนเนี่ยไปตามตลาดหรือว่าไปที่สาธารณะ ซึ่งไปสัมผัสกับวัสดุหรืออะไรเงี้ยที่ใช้ร่วมกันนะครับมันก็มีปัญหาอยู่นะครับเกี่ยวกับในชุมชนก็มีการ อย่าง งานประเพณีงานศพหรือว่าขึ้นบ้านใหม่แต่งงานนะครับก็อยู่ในตามมาตรการของจังหวัดนะครับอย่างน้อยก็ ไม่เกิน20คนนะครับในกิจกรรมแล้วก็จะมีทีมงานอสมนะครับไปตรวจวัดไข้ครับมีเจลล้างมือมีหน้ากากอนามัยให้นะครับที่หน้างาน
อืม โอ้ได้ฟังดูเมื่อสักครู่เนี้ยนะก็คือแบบ ได้เห็นเลยว่าทางผู้ใหญ่เองเนี่ยได้มีการแบบบริหารจัดการภายในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดภายในชุมชนนะคะตอนนี้อยากจะ
อืมครับ
เห็นภาพแบบแปลงผักของที่ทาง
อืม
ในชุมชนได้ปลูกแล้วก็ทางที่ผู้ใหญ่เองก็ได้พยายามส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกตอนนี้ผักมีเยอะไหมคะที่จะให้ได้ชม
ก็ในศูนย์การเรียนรู้นี่ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าติดในช่วงหน้าฝนด้วยแล้วก็ช่วงนี้เขาก็ห้ามชุมนุมกันเกิน20นะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมในการปลูกกับบ้านใครบ้านมัน
อยากให้ผู้ใหญ่อะค่ะพาไปชมแปลงผักสักหน่อยได้ไหมคะ <laughs> คือจริงๆแล้วอะค่ะคือคิดถึงบรรยากาศของที่นั่นนะคะ จะได้ เรียกว่ารีแลกซ์กันนิดนึงนะคะให้ผู้ใหญ่พาเดินชมได้ไหมคะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะรบกวนด้วยนะคะ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ครับตรงนี้นะครับก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษานะครับนี่ก็เป็น นะครับที่เรามีการประชุมนะครับทุกครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีผักชะอมนะครับแล้วก็ เป็นผักพื้นบ้านนะครับสวนครัวนะครับเกี่ยวกับของพื้นเมืองนะครับ แล้วก็จะมีต้นมะกรูดนะครับมะนาวนะครับแล้วก็จะมีการปลูกกล้วยนะครับมีกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้านี้ก็ ผลผลิตที่ได้มานะครับจากกล้วยน้ำว้านะครับเราก็เอาไปไว้ในตู้ปันสุขนะครับก็เอาไว้ให้กับเด็กเล็กนะครับได้บริโภคนะครับกล้วยน้ำว้านะครับ ในส่วนนี้นะครับช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ในศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้นะครับก็มีการเลี้ยงนะครับเลี้ยงไก่พันไข่ด้วย
ช่วงที่น้ำผึ้งไปตอนนั้นมันมีพวกผักคะน้าผักอะไรตอนนี้ไม่ได้ลงพวกคะน้าหรืออะไรพวกผักที่แบบพวกผักที่เป็นผักยอดที่แบบว่าสามารถมาปรุงสุกได้เลยทันทีเลยอย่างนี้ไม่มีเหรอคะ ตอนช่วงนั้นยังเคยเห็นมีปลูกอยู่
ตอนนี้เป็นส่วนมากจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงหน้าฝนครับผักคะน้าอะไรเนี่ยมันก็ไม่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยชอบกับ ฤดูฝนกันเท่าไหร่นะฮะส่วนมากจะเป็น หน้าหนาวนะฮะ ในการลงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงไก่นะครับไก่พันไข่นะครับก็มีประมาณ100 กว่าตัว นะครับ
อืม
อ๋ออยู่ในนั้นเลยเหรอคะ
ครับผมประมาณร้อยก่อนครับก็ให้ผลผลิตนะครับเป็นไข่ไก่ วันหนึ่งประมาณ70 กว่าฟองนะครับก็เอาไว้จำหน่ายนะครับให้กับคนในชุมชนนะครับในราคาถูกครับก็ฟองละ3 บาท
ครับผม
ค่ะแล้วก็การปลูกผักเนี่ยนะคะเวลาเราแบบว่า บางอย่างเนี่ยก็คือเราก็ขายใช่ไหมคะแล้วเรามีการแบ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายกับชาวบ้านยังไงอะคะ
การขายนี่ก็เป็นของกิจกรรมของภายในครอบครัวเองนะครับก็ บางสิ่งบางอย่างนะครับก็เป็นการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับในครัวเรือนนะครับเราไม่ได้เน้นนะครับที่ว่าจะเป็นผลกำไรอะไรนะครับก็ปลูกเพื่อที่ให้คนในชุมชนนะครับได้มี บริโภคแล้วก็เป็นการลดรายจ่าย
ค่ะการปลูกผักนี่นะคะช่วยแบ่งเบาในเรื่องของ ภาระของชาวบ้านได้เยอะไหมคะ
ได้เยอะครับเพราะว่า บางครอบครัวเนี่ยเขาก็ทำเป็น บัญชีรายรับรายจ่ายนะครับอย่างเช่นมะนาวต้นหนึ่งเนี่ยสามารถได้ประมาณ70 ลูกถ้าเราไปซื้อในตลาดเนี่ยลูกละ2 บาท 3 บาทก็สามารถ ประหยัดเงินได้นะครับ
อย่างตอนนี้มีนโยบายที่จะให้แบบแต่ละครัวเรือนเนี่ยได้ปลูกผักเองแล้วอย่างนี้อย่างส่วนกลางอย่างในโรงเรียนเนี่ยครับใครจะเป็นคนมาดูแลครับผู้ใหญ่ครับ
ก็มีทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็เปลี่ยนกันมานะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นตลาดประชารัฐนะครับก็มีคณะกรรมการที่มานั่งบริการในการ จำหน่ายสินค้าอะไรด้วยนะครับ
อย่างที่ เมื่อกี้ที่ผู้ใหญ่บอกมาว่ามีตลาดประชารัฐพี่น้ำผึ้งก็เคยเล่าให้ผมฟังว่าที่นี่มีตลาดประชารัฐด้วยนะ
เออ ใช่
หลายๆที่ครับผู้ใหญ่ครับตลาดเขาปิดนะครับ ที่ชุมชนเนี่ยครับตลาดยังเปิดอยู่ไหมครับ
ครับ ตลาดประชารัฐตรงนี้ยังเปิดอยู่ครับให้บริการกับประชาชน แต่ว่าเราก็มีมาตรการครับในการป้องกันนะครับมี เครื่องวัดอุณหภูมิเจลล้างมืออะไรเงี้ย
ตอนนั้นนะคะที่น้ำผึ้งไปเนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่อะคือมีโครงการในเรื่องของการที่จะทำศูนย์เรียนรู้ในชุมชนนะคะแต่ยังตอน
อ
ครับ
ืม
นั้นยังไม่เปิดตอนนั้นยังไม่เปิดเลยตอนนี้ได้เปิดดำเนินการไปแล้วยังคะ
ก็เปิดในช่วงหนึ่งนะครับก็มีครับหลายๆ พื้นที่นะครับเข้ามาศึกษาดูงานนะครับไม่ว่าจะเป็น เทศบาลเมืองภูเขาทองนะครับอยุธยานะครับแล้วก็มีนะครับ คณะนักศึกษาจากวิทยาลัยมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของภาคเอกชนหรือของรัฐบาล แล้วก็มี ทาง จังหวัดเชียงรายนะครับก็มาดูงานนะครับศึกษาดูงานอยู่ ก็เปิดอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่ว่ามาติดกับช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ2 ปีที่ผ่านมา ก็เลยเป็น
อย่างช่วงที่เปิดศูนย์การเรียนรู้ตอนนั้นนะครับผลการตอบรับดีไหมครับ
การตอบรับดีครับก็ สามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆของในชุมชนนะครับสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้
แล้วชาวบ้านเนี่ยนะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็แล้วแต่เป็นช่วงระยะเวลานะครับเพราะว่าถ้ามีประกาศของจังหวัดเนี่ยในบางช่วงเนี่ยถ้าสถานการณ์โควิดนะคลี่คลายเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมมีการประชุมหรือว่าจัดกิจกรรมต่างๆครับในศูนย์การเรียนรู้นี้ได้นะครับ
แต่ฟังดูทั้งหมดแล้วที่ผู้ใหญ่เล่ามาทั้งหมดนะครับพี่น้ำผึ้งครับก็รู้สึกว่า หมู่บ้านนี้นะครับก็ดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบมากๆเลยแล้วก็
ใช่ค่ะ
วางแผนเป็นระบบด้วยนะครับชาวบ้านทุกคนก็มีกิจกรรมด้วยแล้วผู้ใหญ่ก็ดูแลชาวบ้านอย่างดีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเรียกว่ามีแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะที่ถูกต้องแต่ละปีเนี่ยเราก็จะไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง
อืม
นะคะในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าในเรื่องของอย่างตอนนี้ก็เป็นช่วงนี้ ที่ทุกคนเจอการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดอย่างนี้นะคะก็มีผู้นำที่จะมีแนวทางให้จะดำเนินต่อไปตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านทุกคนในชุมชนนะคะก็ขอให้สู้ๆนะคะ
ครับ อืม
ขอถามอีกนิดนึงได้ไหมคะว่า เหนื่อยมากแค่ไหนคะ ในตอนนี้ในการจัดการทั้งหมดอะค่ะพอมันมีเจอเหตุการณ์อะไรประดังเข้ามาเยอะแยะประมาณนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับเกี่ยวกับมาตรการต่างๆนะครับของทางรัฐบาลแล้วก็ทางอำเภอนะครับที่มีคำสั่งนะครับอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับในชุมชนเองนะครับก็อย่างน้อยก็ต้องปรับสภาพนะครับความเป็นอยู่ให้ ยัง คืออยู่ได้นะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หลักกำลังสำคัญนะครับในการ ที่เราจะหยุดยั้งนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดก็คือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับป้องกันตนเองรับผิดชอบต่อสังคมนะครับร่วมกันนะครับถึงจะอยู่รอดนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทางผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านทุกๆคนนะคะค่ะให้สู้ต่อไปแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นจากวิกฤตนี้โดยเร็วเรียกว่าขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้โดยเร็วทั้งประเทศเลย
ทั้งประเทศเลยแล้วก็ให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ <chuckles>
ใช่ ใช่ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผู้ใหญ่ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะนอกจากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่สุภชัยและชาวบ้านแล้วนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้เสียสละเป็นอย่างมากเลยนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ
แล้วผมนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับบุคลากรด่านหน้าท่านอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณที่เสียสละเพื่อพวกเราทุกคนครับ
และวันนี้นะคะเวลาของรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อก็หมดลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนนะคะน้ำผึ้งกับแห้วก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำจะจดจำทุกคำที่พ่อให้ จะทำดีดังพ่อตลอดไป จะตั้งใจ เหมือนพ่อที่สู้ทน พร้อมเริ่มวันใหม่ คนไทยไม่ท้อ